อิทธิปาฏิหาริย์ของ คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมเนี่ย แยกออกเป็นอิทธิวิธี ได้แก่การแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่างเช่นอธิษฐานต้นมะม่วงเล็กๆให้ออกช่อภายในคืนเดียวได้ ย่นระยะทางยาวให้สั้นได้ เดินท่ามกลางสายฝนตัวไม่เปียก เรียกฝนให้ตกได้ให้ฝนหยุดตกได้ อธิษฐานเครื่องป้องกันกระสุนปืนอันนี้พิสูจน์ได้เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามพอดี มีพยานรู้เห็นมากมาย ว่าที่จริงแล้วคุณแม่บุญเรือนมีความรู้แค่อ่านออกเขียนได้เท่านั้น แต่เมื่อถึงเวลาที่ท่านอธิษฐานธรรมปรากฏว่ารู้ภาษาต่างๆได้หลายภาษา รู้ตัวยาตามใบสั่งแพทย์เอาใบสั่งภาษาอังกฤษให้กับคุณแม่บุญเรือนเนี่ยคุณแม่บุญเรือนจัดยาได้ถูกต้องหมด สามารถเดินผ่านที่ปิดล้อมได้ไม่ว่าจะมีสิ่งขวางกั้น ไม่ว่าจะเป็นกำแพง หรือว่าจะเป็นรั้วอะไรทั้งสิ้นแม่บุญเรือนสามารถเดินทะลุไปทะลุมาให้คนเห็นได้ มีอยู่สิ่งเดียวที่คุณแม่บุญเรือนไม่แสดงให้ลูกหลานดู ก็คือการเหาะเหินเดินอากาศเพียงแต่ว่าไปไหนไกลๆถึงจุดหมายได้เพียงชั่วพริบตา อันนั้นเป็นส่วนที่เรียกว่าอิทธิวิธีคือการแสดงฤทธิ์ 2. แม่บุญเรือนได้ทิพยโสตหูทิพย์ ไม่ว่าผู้ใดจะอยู่ห่างไกลต่างบ้านต่างเมืองจะพูดอะไร เมื่อคุณแม่บุญเรือนเข้าสมาธิอธิษฐานแล้ว สามารถได้ยินเรื่องราวทุกประการและบอกผู้ใกล้ชิดให้ทราบว่า พูดคุยกันถึงเรื่อง อะไร แล้วให้โทรไปถามเดี๋ยวนั้นเลยว่าจริงหรือเปล่าเมื่อสักกี้เนี่ยคุยกันเรื่องอย่างนี้ 3. เจโตปริยญาณ การกำหนดจิตใจผู้อื่นได้เรื่องนี้คุณแม่บุญเรือนทำได้อย่างดีเวลาสนทนากับผู้ใดหรือใครจะคิดหรือว่าจะพูดกับใครก็ตาม คุณแม่บุญเรือนทราบได้ด้วยฌานเรื่องนี้เป็นที่ทราบกันดีของผู้ใกล้ชิดคุณแม่ ต่อไปบุพเพนิวาสานุสติฌาน ได้แก่การระลึกชาติได้เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนพิสดารเป็นอันมาก คุณแม่บุญเรือนได้เล่าให้ลูกหลานฟังถึงเรื่องชาติภพ ของคนอื่นที่ล่วงมาแล้วก็ระลึกชาติของตัวคุณแม่เองได้ ทิพยจักษุคือตาทิพย์ เรื่องนี้คุณแม่บุญเรือนสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆที่มีอะไรขวางกั้นอยู่ได้อย่างทะลุปรุโปร่ง แต่จะไม่มองเรื่อยเปื่อยไปจะมองในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น ต่อไปอาสวัคยญาณ คือการทำอาสวะให้สิ้น หมายถึงทำคนให้พ้นทุกข์ทำตนให้พ้นจากสิ่งไม่เป็นมงคลทั้งปวงให้หลุดพ้น จากกามาสภาวะ ผู้ปราศจากอาสวะย่อมพ้นจากความรักโลภโกรธหลงพ้นจากความเกาะเกี่ยว คุณแม่บุญเรือนได้บำเพ็ญธรรมในข้อนี้เป็นอันมากจนบรรลุ ด้วยเหตุนี้ผู้ที่ไปหาคุณแม่บุญเรือน ก็จะได้รับแต่ความเมตตาปราณีเสมอไม่ว่าจะยากดีมีจนคนใกล้ชิดหรือห่างไกลออกไปไม่เคยมีใครเห็นแม่บุญเรือนหน้างอเลย คุณแม่บุญเรือนเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไป